สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Muay Thai Legend ตำนานมวยไทยและแอดมินทีครับ โอ้โห ต้องบอกว่าค่ำคืนแห่งความมันในศึก ONE 170 นะครับผมวันศุกร์ที่ 24 มกราคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีเนี่ย ต้องเป็นค่ำคืนที่พิเศษจริง ๆ นะครับผม การแข่งขันเนี่ย โอ้โหดุเดือดเร้าใจครับผม มีการน็อก มีการ submission แล้วก็มีการTKO กันเนี่ยถึง 9 คู่นะครับผมในทั้งหมดเนี่ย 12 คู่นะ โอ้โห ต้องบอกว่าดุเดือดเผ็ดมันจริงๆนะครับผม แล้วก็รวมถึงมีการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ The Beast in Me นะครับของ Russell Crowe นะครับในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะโอ้โหต้องบอกว่าก็หลายๆคนที่ไปที่นั่นนะก็จะได้เห็นฉากการถ่ายทำเนาะรวมถึงยังมีมิลลินะครับผมโอ้โหแรปเปอร์คนเก่งนะครับขวัญใจแอดมินทีอีกหนึ่งคนนะครับผมมาเปิดตัวเพลง Heavyweight นะครับซึ่งเป็นเพลงที่จะปล่อยอยู่ในอัลบั้มที่จะออกในปีนี้ด้วยนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมมาเป็นการเหมือนออกมาเดินร้องเพลงนะครับผมก่อนที่ทางตะวันฉายนะครับที่เป็นแชมป์โลกเนี่ยจะออกมานะครับโอ้โหโคตรเท่ครับเป็นการผสมผสานทั้งเรื่องของแบบentertainment เนาะแล้วก็กีฬาเนี่ยอย่างลงตัวจริงๆนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลย ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยแอดทีนะครับผมจะเอาไฮไลท์การแข่งขันนะครับของศึก ONE 170 รวมถึงพูดถึงจังหวะต่างๆ ของการแข่งขันมาให้ชมกันด้วยนะครับผม มันเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับผมนั่นก็คือคู่การแข่งขันชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทระหว่างตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับทางซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์นั่นเองครับโอ้โหต้องบอกว่าไฟต์นี้นะครับผมซุปเปอร์บอนเองเนี่ยก็เตรียมตัวมาดีครับตั้งใจแก้แผนลูกเตะลูกถีบนะครับของตะวันฉายนะครับโดยอาศัยจังหวะที่ตะวันฉายเตะมาเนี่ยปล่อยหมัดเหวี่ยงนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็ทำให้ในยกที่1เนี่ยตะวันฉายเนี่ยมีการโดนแล้วก็รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเฮ้ยโอ้โหพี่บอลมาวิธีนี้นะครับผมแก้ด้วยลูกนี้นะครับก็เลยไม่เน้นถีบนะครับแล้วมาในยกที่2ครับผมตะวันฉายใช้การแก้ด้วยลูกหมัดนะครับแล้วก็มีจังหวะที่เกี่ยวขาของทางซุปเปอร์บอนไว้ได้ครับผมแล้วก็แลกหมัดขวากันนะครับผมแต่ว่าเป็นทางซุปเปอร์บอนที่ยืนยังไม่คือพอเตะไปแล้วโดนจับขาต่อยเนี่ยยังไม่ทันได้เท้าวางได้ดีนะครับก็เลยทำให้ปะทะกันแล้วเนี่ยซุปเปอร์บอนมีอาการกระเด็นออกมา ซึ่งตะวันฉายเนี่ยพอต่อยขวามาปุ๊บซ้ายตามมาเลยครับผมคือโดนแล้วไม่มีอาการนะครับผมซ้ายตามมาทำให้โดนเข้าไปทางซุปเปอร์บอนเนี่ยถอยออกมานะฮะและหลังจากนั้นครับผมตะวันฉายก็ตามมาครับซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายนะครับผมเข้ามาเต็มๆนะครับทำให้ซุปเปอร์บอนเนี่ยล้มลงไปโดนนับใน ยกที่2นะครับแล้วก็พอลุกขึ้นมาครับผมตอนแรกนี่แอดทีคิดว่าโดนหมัดลูกนี้เข้าไปเนี่ยน่าจะลุกไม่ขึ้นแล้วครับแต่ว่าซุปเปอร์บอนก็ยังฟิตอยู่นะครับผมลุกขึ้นมาได้แต่ว่าตะวันฉายไม่ปล่อยโอกาสทองครับผมตามเข้าไปครับรัวหมัดนะฮะทำให้ซุปเปอร์บอนเนี่ยโดนนับที่2แล้วก็นับที่3นะครับกลายเป็น TKO ไปในที่สุดนะครับรักษาแชมป์เอาไว้ได้อย่างสุดสะใจนะครับผมของทางตะวันฉายเพราะว่าไฟต์ที่แล้วเนี่ยโหโดนโหเนาะที่เวทีเมืองทองนะครับผมก็ทำให้ไฟต์นี้เนี่ยโหเรียกว่า เผด็จศึกได้เด็ดขาดนะครับไม่ต้องพึ่งกรรมการใดๆนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับผมให้กับทางซุปเปอร์บอนด้วยเช่นกันนะครับก็อย่างที่บอกว่าแอทีเนี่ยอยากให้ซุปเปอร์บอนได้ในไฟนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าพอผ่านจากนี้ไปเนี่ยซุปเปอร์บอนเองเนี่ยก็จะอายุมากขึ้นเนาะ34 35 ไปเรื่อยเนี่ยก็ร่างกายก็น่าจะถดถอยลงนะครับผมส่วนตะวันฉายเนี่ยตอนนี้คือ 25 เท่านั้นเนาะโหแล้วก็น้องค่อยๆเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโอกาสหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะยากแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ไม่แน่ฮะหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับยังไงก็เป็นแชมป์ที่คนไทยยังรักษาเอาไว้ได้ให้กับคนไทยนั่นเองครับโอ้สุดยอดทั้งคู่นะครับผมยังไงไอทีก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะฮะสำหรับคู่ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือฟาบิโออันดาเดนะครับผมป้องกันแชมป์ MMA รุ่นแบนตัมเวทกับคอนวอนอิลครับคู่นี้เนี่ยแอตทีเนี่ยมั่นใจอยู่แล้วนะครับว่าฟานบิซิโอเนี่ยจะสามารถที่จะป้องกันแชมป์ไว้ได้ครับโดยรูปเกมเนี่ยเป็นเหมือนครั้งก่อนเลยครับผมโอ้ลูกเตะของฟาบิซิโอนะครับผมอัดเน้นๆไปที่ลำตัวของคอนวันอิลครับแล้วก็อาศัยจังหวะปล่อยหมัดซ้ายนะครับผมเข้าลำตัวครับคอนวันอิลจุกลงไปโดนตามลงไปทุบนะครับผมเรียบร้อยฮะกรรมการยุตินะครับผมในยกแรกแค่ 42 วิเท่านั้นเองครับผมเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ว่าคู่นี้ครับผมชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเฉพาะกาลนะครับระหว่างนิโคคาริโลกับนาบิลอานานคู่นี้อย่างที่บอกว่าแอดมินทีเนี่ยก็เชียร์น้องนาบิลเนาะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่านิโคน่าจะเป็นฝ่ายที่เดินบี้เดินบทในยกที่ 1ทำให้ ทางนาบิลเนี่ย มีโอกาสถูกน็อกได้เนาะในยกที่ 1 โดยที่ว่าโดนลุกไล่แต่ถ้าเป็นยก 3 ยก 4 ยก 5 อาจจะเป็นฝ่ายนาบิลเนี่ยเป็นคนที่สามารถทำคะแนนคืนได้แต่กลายเป็นว่านาบิลอานานช็อกคนทั้งเมืองทองครับผมโอ้โหแอตทีก็ช็อกด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ยินดีกับน้องมากๆเพราะว่านาบิลนะครับผมโอ้โหใช้ระยะอาวุธที่ดีครับผมคอยออกอาวุธนะครับผมตอบโต้กับทางนิโคแล้วก็ปล่อยหมัดครับผมขวาซ้ายโดนเข้าไปครับผมโอ้โหแล้วตอนที่หมัดขวาโดนปุ้งลงไปฮะนิโคล่วงลงไปเนี่ยแอตทีโอ้โหเฮลั่นเลยนะครับผมตอนนั้นฮะแล้วหลังจากนั้นครับผมนิโคลุกขึ้นมาได้แต่ว่าเจอแข้งขวาครับผมโหสับเข้าไปที่ก้านคอนึกว่าน็อกในอันนี้แล้วนะครับผมว่าถ้าน็อกอันนี้เนี่ยมี double bonus แน่นอนแต่ว่ายังลุกขึ้นมาได้อยู่ครับโอ้ก็ฟิตเหมือนกันครับผมแต่ว่านาบิลไม่ปล่อยให้รอดครับผมกำเข้าไปโจมตีครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยหมัดนะครับผมนิโคคาริโลแพ้ให้กับนาบิลอานานและน้องก็กลายเป็นแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเฉพาะกาลเตรียมตัวไปเจอกับทางของซุปเปอร์เล็กนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นโอ้โหต้องบอกว่าไฟนี้เป็นงานหนักของซุปเปอร์เล็กแน่นอนครับต้องบอกว่ายินดีกับน้องนาบิลมากๆนะครับผมยังไงขอให้แข็งแกร่งแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมแบบนี้ต่อไปนะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับคู่นี้นะฮะและคู่ต่อไปนะครับคู่ที่9นะครับเป็นมวยไทยคู่ catchweight นะครับเสกสรรขอขวัญเมืองเจอกับซอลินอูครับโอ้ต้องบอกว่าคนเหล็กทั้ง2คนก็ต่อยได้ดุเดือดสมใจนะครับผมคือทั้งคู่ก็แลกอาวุธกันได้ดีครับแต่ว่าเป็นเสกสรรอขวัญเมืองครับผมที่สามารถที่จะคว้าชัยชนะนะครับด้วยลูกศอกนะครับโอ้โหทั้งแบบมีทั้งศอกปักศอกตัดนะครับแล้วก็มียักเงี้ยงโอ้โหคือแบบสุดๆเลยนะครับผมแต่ซอลินอูไม่แตกโอ้โหไอ้ทีว่าเหนียวจริงๆครับโดนหมัดโดนศอกเข้าไปขนาดนี้แต่ไม่แตกครับผมแต่สุดท้ายเสกสรรครับผมคว้าชัยไปได้ครับในคู่ต่อไปนะครับผมโจณัฐวุฒิครับผมโอ้ยังรั้ง ตำแหน่งไม่ได้นะครับผมเจอบัมบาร่าคูยาเต้ครับนักชกคนนี้อย่างที่แอดทีบอกว่ามีอาวุธที่รวดเร็วว่องไวครับและระยะแขนเนี่ยดีด้วยนะครับผมโอ้โหโจมตีโจณัฐวุฒินะครับผมจนทำให้โจเนี่ยแพ้ TKO ไปในยกที่ 1 เท่านั้นเองครับในคู่ที่ 7 นะครับผมมวยไทยรุ่นไลท์เวทครับสุนสมุทรกินมีนะครับโอ้โหต้องบอกว่าไฟนี้อย่างที่แอดทีบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดมีความมั่นใจนะครับผมไฟนี้ต้องกลับมาได้แล้วก็ทำได้ดีจริงๆครับผมสินสมุทรกินมีสามารถเอาชนะน็อกนะครับผม TKO now set to zero นะครับไปในยกที่1นะครับโอ้โดยมีทั้งโอ้โหทั้งลูกหมัดเนาะแล้วก็ลูกศอกที่เป็นโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่สุดยอดเลยนะครับผมแอดทีอยู่ตรงนั้นเนี่ยเห็นเต็มๆนะครับโอ้ยินดียอดเยี่ยมมากนะครับผมแล้วก็มีการอุ้มลูกสาวด้วยนะโอ้โหลูกสาวน่ารักมากๆเลยนะครับผม คู่ที่6นะครับมวยไทยรุ่นไฟเวทครับโจฮันกาซาลีเจอกับโยฮันเอสตูบินานนะครับโจฮันกาซาลีครับผมโอ้ต้องบอกว่าจังหวะมีจังหวะที่ได้นับก่อนเนาะในต้นยกแรกนะครับผมแต่ว่ากลายเป็นว่าโยฮันเอสตูบินานครับผมมาเอาคืนในยกที่2ครับและยกที่3ก็ยังเป็นโยฮันเอสตูบินานที่สามารถออกอาวุธได้มากกว่าและใช้ความว่องไวโจมตีโจฮันที่ทำให้เข้าไม่ติดนะครับแล้วก็เอาชนะไปเป็นเอกฉันท์นะครับผม สำหรับคู่ที่5ครับ MMA รุ่นไลท์เวทนะครับผมมาวิทอาร์เดวีครับผมโอ้ต้องบอกว่าทำได้ดีจริงๆครับผมความแข็งแกร่งเนี่ยดีกว่าสามัตมาเมดอฟนะครับแล้วก็เอาชนะโดยการ submission นะครับทางมาเมดอฟเนี่ย tap ยอมแพ้ไปนะครับผมในยกที่ 1 เท่านั้นเองครับสำหรับคู่ที่4ครับปล้ำจับล็อกนะฮะไม่จำกัดน้ำหนักครับมาเซโลกาเซียครับโอ้โหนี่คือสุดยอดตำนานนะครับผมแม้ว่าจะ2 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นมะเร็งเนาะโอ้แต่ว่าสามารถที่จะรักษาตัวแล้วก็หายกลับมานะครับผมมาเจอกับมาซากาสึอิมานารีนะครับผมก็โอ้เอาชนะได้ด้วยแบบเรียกว่า simple is the best ครับผมก็คือแบบโอ้โห พื้นฐานนะครับผมการ takedown การ control ต่างๆเนี่ยโหทำได้ดีมากแล้วก็ submission ไปนะครับผมในเวลาประมาณ 4 นาทีกว่าๆนะครับโอ้สุดยอดเลยครับผมสำหรับมาเซโลกาเซียสุดยอดจริงๆนะฮะคู่ที่ 3 นะครับผมคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทครับผมชากีเอลเตคิตินะครับผมมาเนี่ยเจอกับทางของมาซาอากิโนอิลีครับโอ้โนอิลีเนี่ยไฟนี้ต้องบอกว่าทำได้ดีนะครับผมจู่โจมเตะขานะครับผมจนทำให้ชากีเนี่ยมีอาการเลยนะครับผมเห็นเลยนะฮะแล้วมาในยกที่2ครับออกมาปุ๊บเตะปุ้งขาหักเลยครับผมทางชากีครับโอ้โดนเตะเข้าไป เรียกว่าเตะด้านในนะปรับเตะพับในเข้าไปนะครับผมโอ้โหแล้วก็ขาหักเลยครับกระดูกแตกเห็นเลยนะครับผมก็ทำให้แพ้ไปนะครับก็โนอิริสุดยอดมากนะครับผมสำหรับไฟนี้ฮะ แล้วก็ในคู่ที่2นะครับผมเป็นคู่ ช่วงต้นเปิดหัวเนาะก็ทางสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งครับโอ้โหไฟนี้มาเนี่ยเจอทานซินครับเปิดเกมมาเตะขาหนักมากนะเห็นเลยนะครับผมว่าโดนประมาณครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยทางสุริยันเล็กเนี่ยมีอาการแล้วครับผมคือเจ็บขาขึ้นมาแล้วแล้วก็ประคองตัวครับผมในยกที่1เนี่ยประคองตัวถอยออกมาได้นะครับป้องกันไม่ให้โดนนับไม่ได้นะครับผมในยกที่1นะแล้วพอมาในยกที่2ครับผมโอ้โหเอาคืนครับ โดนมาก่อนแต่ว่าเอาคืนได้นะครับผมในยกที่2กลายเป็นว่าปล่อยหมัดนะครับผมโจมตีทางทานซินนะครับโดนไป3น็อกดาวน์นะครับกลายเป็น TKO เอาชนะคืนมาได้นะครับแหมน่าเสียดายคือค่าน้ำไม่ผ่านเนาะก็เลยจำเป็นจะต้องทำค่าน้ำไม่ผ่านก็ค่าน้ำหนักอะไรแบบนี้มันก็เลยขึ้นมาด้วยก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะ ได้โบนัสไปครับน่าเสียดายจริงๆนะครับผมคู่ที่ 1 ครับมวยไทยรุ่นฟลายเวทครับเฟดดี้แฮกเกอร์ตี้เจอโจแดนอิซูบินานครับโอ้คู่แฝดคู่น้องคู่นี้ก็เก่งมากๆครับผมจอแดนอิซูบินานครับสามารถได้ 2 นับนะครับผมกับทางเฟดดี้แฮกเกอร์ตี้ครับโอ้เฟดดี้นี่ก็โดนเข้าไป 2 นับ แต่ว่ายกที่3เนี่ยเดินไล่เดินบี้เดินบทแล้วนะครับแต่ว่าไล่ไม่ทันจริงๆครับผมก็แพ้คะแนนไปให้กับจอแดนอิซูบินานครับในไฟต์นี้เนี่ยก็ทำให้มีทั้งหมด 4 คนนะครับผมที่ได้โบนัสไปครับนั่นก็คือแก๊งพัทยานะครับผมโอ้นาบิลอานานะครับผมสินสมุทรนะฮะแล้วก็ตะวันฉายนะครับผม 3 คนนะครับรวมถึงฟาบริซิโออันดาเดนะครับผมก็ได้หมดทั้งหมดนะครับคนละ 1.7 ล้านบาทนั่นเองครับโอ้ก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมอย่างคุณชาตรีเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าอย่าไปแบบว่าเหมือนไปก่นด่านะครับผมกับนักกีฬาที่แพ้นะครับผมทางคุณชาตรีเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆนะครับผมว่าทำไมถึงต้องไปด่านะครับเขาไม่เคยด่านักกีฬาที่แพ้นะครับมีแต่ด่าคนชนะนะสำหรับทางคุณชาตรีนะ ตลกไหม
อะไรคือแบบ ไม่เข้าใจนะ ผมรักประเทศไทยรักคนไทย แต่แฟนๆไทย ทำไมจะด่านักมวยของเรานี่เข้าใจว่ามันแบบ มันปกติมันไม่ใช่ทุกไฟต์จะเป็น perfect ว่าทุกไฟต์จะชนะ แต่ต้องเข้าใจนี่เป็น the best of the best ทั่วโลก และเขาสู้เพื่อประเทศไทย เพื่อคนไทยมีศักดิ์ศรีมากขึ้น และผมตกใจมาก ทำไมต้องด่า สำหรับผมนะที่ถามครับถามนักมวยของเรา I ไม่เคยด่าใครที่แพ้ I เคยด่าคนที่ชนะแต่ไม่เคยด่าคนที่แพ้ทำไมเพราะ I เข้าใจหัวใจแตกเขาเขาแบบ อันนี้เป็นอาชีพของเขา แต่ขอร้องคนไทยต้องเข้าใจต้องสนับสนุน นักมวยของเรา เขาเป็น the best of the best ทั่วโลก เขาจะให้ศักดิ์ศรีเขาเป็นฮีโร่เรื่องราวของเขาจะเป็นให้แรงบันดาลใจ 70 ล้านคน ทุกคนเข้าใจ และนักมวยคนไทยนะ อย่าอ่านถ้าเกิดมีคนด่าอยู่อย่าอ่าน อย่าอ่านดีกว่า <laughs> นะไอ้พูด ทุกประเทศโดนด่าด้วยนะ ทั่วโลก โอเค ผมไม่อ่าน ไม่แคร์ผมจะทำงานมากดีที่สุด หนักที่สุด ซื่อสัตย์จริงๆ จริงใจหมดเลยและไม่แคร์ใครใครด่าเราไม่ด่า
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่านักกีฬาเนี่ยคือเขาแพ้ก็ย่ำแย่อยู่แล้วนะครับผมกลายเป็นว่าคุณจะต้องให้กำลังใจเขามากกว่านะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวแทนของเราที่ไปต่อยกันให้ดูเนาะไม่งั้นจะไม่มีความสนุกสนานแบบนี้ให้เราได้รับชมนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะสำหรับทุกๆคนนะครับแล้วก็มีความรู้สึกยังไงแบบไหนบ้างยังไงบอกแอดมินทีหน่อยนะครับสำหรับแอดมินทีเนี่ยต้องบอกเลยว่าสนุกสะใจมากๆนะครับผมทุกคู่เลยครับการแข่งขันเลยก็ อย่างที่บอกเนาะผมดูเป็นกีฬานะครับผมไม่ได้แบบว่ามีเรื่องของการพนันไม่ได้มีอะไรก็เลยไม่ได้แบบเรียกว่าไม่ได้อารมณ์เสียหรืออะไรที่เวลาใครแพ้ใครชนะนะครับก็มีแต่ยินดีนะครับที่เราได้ดูคู่เก่งๆที่มาชกกันเนาะโอเคแล้วก็การจัดงานครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่าแสงสีเสียงทุกอย่างยอดเยี่ยมมากนะครับก็หวังว่าจะกลับมาจัดที่เมืองไทยอีกเร็วๆนี้นะครับผมโอเคยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมในศึกวันลุมพินี 95 เนาะเร็วๆนี้นะครับวันศุกร์นี้ก็คู่เอกเป็นยอดเหล็กเพชรเจอเจ้าเสือใหญ่ มันแน่นอนนะครับผมโอเคฮะไว้เดี๋ยวเจอกันครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Muay Thai Legend ตำนานมวยไทยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแอดทีด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ